สวัสดีครับทุกคน ก็ที่เรียกมาประชุมวันนี้ ก็เปิดเทอมมาได้สักพักแล้วนะครับว่าอยากจะทราบว่าการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับรอง
ฮัลโหลพี่โจ้คะแนนอยู่คาเฟ่แล้วนะพี่อยู่ไหนอ่ะ อ้าววันนี้ต้องอยู่เวรเหรอคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเรานะวันครบรอบ พี่ไม่ให้ความสำคัญเลยเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่โอเคเลยค่ะ มันไม่เหมือนที่เราคุยกันไว้เลยอ่ะ งั้นก็โอเคค่ะ
นักเรียนครับในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรอยพระพุทธบาทนะครับทีเนี้ยวันนี้จะมาพูดถึงว่าที่มาของรอยพระพุทธบาทเนี่ยมาได้อย่างไรนะครับรอยพระพุทธบาทเนี่ย นะครับนักเรียนสักครู่เนาะ ฮัลโหลครับท่านรอง ห้องน้ำหญิงน้ำไม่ไหล อ๋อ ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปครับ นักเรียน ครูต้องรีบไปนะครับพอดีน้ำไม่ไหลที่ห้องน้ำหญิงนะเดี๋ยวใบงานทิ้งไว้ให้เราก็ทำให้เสร็จเนาะเดี๋ยวครูมา
ไหนใครเป็นลม
คุณหนึ่งครับ CPR ก่อนครับ
อ๋อโอเคกูลืมขอโทษที
คุณเองครับคุณเองครับเข้าจะไปสอนไหมครับ
ฮะเอ้าสอนดิแป๊บนึงเดี๋ยวไป
คุณเองครับคุณเองครับเขาจะไปสอนที่ไหนครับ
อะไรอีกเอ้าก็สอนห้องเดิมไง
ครูครับไม่ต้องครับผมฟื้นแล้วครับ
ฮัลโหลเจน กำลังทำงานพัสดุอยู่ เจนซักเองก่อนได้ไหม พี่ต้องส่งงานภายในวันนี้
งั้นเราคงต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานแล้วล่ะ โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรี ยกเลิกการอยู่เวรยาม 100% รู้ไหมครับโรงเรียนเราเปลี่ยนวิธีการทำงาน ตอนนี้ระหว่างสอนเนี่ยจะไม่มีการโทรเข้าแล้ว เพราะว่าเรามีแอปพลิเคชัน สามารถแจ้งซ่อมออนไลน์ได้เลย เพราะฉะนั้นระหว่างครูสอนสามารถสอนได้ไหลลื่นจัดการเรียนรู้ได้เต็มที่เลยนะครับ
มนตรีคุยอะไร
เปล่าครับ
โอเคค่ะ รบกวนครูมิ้นสแกนส่งเอกสารให้ด้วยนะคะ
โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคของเราได้ปรับกระบวนการทำงานแล้ว จากเมื่อก่อนนี้คุณครูต้องมาทำหน้าที่เฝ้าเวรห้องพยาบาล ตอนนี้เราได้มีการจ้างเจ้าหน้าที่มาประจำห้องพยาบาล ซึ่งทำให้คุณครูมีเวลาในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น
เฮ้ย ของานเยอะๆเหมือนเดิมได้ไหม